รีวิวนะครับผม เอ พี สองร้อย ของยันมาลูกค้า จังหวัด หนองบัวนะครับผมสตาร์ท นะครับสตาร์ทติดเครื่องติดแล้วนะครับผมอ่า up ตัวยกตัวขึ้นยกตัวขึ้นนะครับกดตัวนี้นะนี่นะครับ ตัวนี้กดตัวนี้ลงนะครับ ยกตัวขึ้นนะครับผมนะครับปุ๊บปล่อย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  เวลาเราจะดำนาครับเราล็อกไว้ตรงนี้นะครับกดตัวดำ นะครับแล้วปล่อยตัวเดินนะครับ แค่นี้นะครับผมอ่า นี่ครับระบบจะดำนานะครับผมนี่ตัวนี้มันสั่งหยุดสั่ง stop นะครับ แล้วก็เห็นไหม ทำงานนะครับนี่หัวดำนะ โอเคแค่นี้ครับสั่งหยุดก็กดหยุดตัวนี้นะครับคันเร่งอยู่นี่ มีไฟหน้าด้วยนะครับนี่คือไฟหน้านะครับผมนี่โช้คนี่ตัวเดินนะครับแต่นี้เราหยุดตัวเดินก่อนนะ เรามาเข้าเกียร์เดินหน้านะครับคือตัว N ตัวนี้ตัวเขียวนะครับตัวเขียวคือเดินหน้านะครับผมจากนั้นเราเดินนะครับ กดทำงานครับหัวดำนาเห็นไหมครับ เดินไปดำไปนะครับผมนี่ครับ อยากให้ถี่ก็เร่งเครื่องนะครับ แล้วสั่งหยุดกดหยุดอย่างนี้นะครับหยุดหัวดำถ้าหยุดรถหยุดตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็ นี่ครับระยะนะครับผม stop stop ถ้าเราต้องการระยะหัวดำนะครับผมให้ดึงตัวปุ่มตัวดำๆนี่นะครับผมดึง นี่ครับจะเป็นเบอร์เบอร์ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่นะครับดึงเข้าดึงออกให้เป็นสลักนะครับแค่นั้นระยะดำก็จะเปลี่ยนนะครับผมแค่นี้เองนะครับน้ำมันเบนซินนะครับผมเติมตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยนะครับขอบคุณลูกค้านะครับนี่ยันมา เอ พี สองร้อยนะครับเตรียมตัวจะส่งให้พี่นะครับสวัสดีครับ